เที่ยงคืนตรง ท้องฟ้ามืดสนิทปราศจากแสงดาว กลุ่มเมฆดำสนิท ปกคลุมเป็นแพ ลอยต่ำลง ลมเริ่มพัดแรงจัดขึ้นทุกที กิ่งไม้ยอดไม้ที่มองเห็นไหวๆอยู่ในความมืด ดูเป็นสิ่งบอกเหตุว่า อีกไม่นาน ทั้งฝนและพายุต้องกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง ชายฉกรรจ์หกคนซึ่งจับกลุ่มคุยกันอยู่ใต้ต้นยาง ก็แหงนหน้าขึ้นไปมองดูท้องฟ้าด้วยท่าทางไม่สบายใจ คนรูปร่างสูงที่สุดในกลุ่ม ขยับปืนที่สะพายอยู่บนบ่าออกมาถือเอาไว้ และเมื่อคนอื่นๆหันมามองด้วยความแปลกใจ เขาก็เลยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่ทว่าหางเสียงมีแววบังคับเหมือนกับเป็นคำสั่งอยู่ในที เอาเศษผ้ายัดปากลำกล้องปืน และสะพายลำกล้องลงพื้น ประเดี๋ยวฝนตกแน่ คำพูดของชายซึ่งมีลักษณะท่าทางเป็นหัวหน้าของกลุ่มคนลึกลับดังกล่าว ยังไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ทุกคนก็ขยับปืนที่ไหลลงมา เอาเศษผ้าซึ่งดูเหมือนจะเตรียมเอาไว้พร้อมแล้วยัดปากลำกล้องปืนจนแน่น แล้วสะพายเอาไว้ที่ไหล่ตามเดิม แต่ทว่าเปลี่ยนเอาปากลำกล้องปืนทิ่มผืนเพื่อกันน้ำฝนเข้าไปอยู่ในที ฝ่าแลบแลบแลบเป็นทางอยู่บนขอบฝาเบื้องหน้า แสงสว่างที่วาบอยู่บนท้องฟ้า สาดให้เห็นเทือกเขาอันสูงชันเรียงรายเป็นพืชสุดลูกหูลูกตา และต่ำจากเทือกเขานั้นลงมาก็เป็นป่าทึบรก ที่มองไม่เห็นที่ราบพอที่จะอาศัยเป็นที่เพาะปลูกได้เลยแม้แต่แห่งเดียวณจุดที่คนลึกลับทั้งหกคนจับกลุ่มกันอยู่นั้น ก็คือบริเวณที่ลึกลับแห่งหนึ่งของเขาใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากฐานเรดาร์เขาเขียวของทหารอากาศไปทางด้านขวามือประมาณสองกิโลเมตร สภาพอันรกชันของภูมิประเทศ ทำให้กลุ่มนั้นปลอดจากสายตาของเจ้าหน้าที่พิทักษ์สัตว์และยามรักษาการของหน่วยเรดาร์อย่างสิ้นเชิง นาย ถ้าฝนตก พี่เดืองคงไม่มาแน่ ผมกลัวจะเหลวมันอย่างเมื่อคืน ชายฉกรรจ์รูปร่างเล็กผอมแกลน แต่ทว่าการเคลื่อนไหวกระฉับกระเฉงคล่องตัว เงยหน้าขึ้นไปดูก้อนเมฆ แล้วเปรยออกมาอย่างน้ำเสียงไม่สบายใจ กูต่อให้โคตรฝนด้วย คอปเตอร์ของเราเครื่องหนีชอบฝนโว้ย ที่พี่เดืองไม่มาเมื่อคืนนี้ไม่ใช่พี่เดืองผิดนัด แผนการของเราวางไว้แบบนั้นเพื่อไม่ให้พวกมันจับทิศทางของเราถูก มึงใจเย็นได้ไอ้นง คืนนี้พี่เดืองมาแน่ ฝนลงเม็ดละโว้ย ประโยคสุดท้าย ชายรูปร่างสูงซึ่งมีลักษณะท่าทางเป็นหัวหน้า กล่าวออกมาด้วยท่าทางรีบร้อน พร้อมกับสะบัดเสื้อคลุมฝนแบบปันโจที่ถือเอาไว้ในมือแรงๆ แล้วสวมคลุมทับเครื่องแต่งกายเอาไว้อย่างมิดชิด ฝนเริ่มโปรยลงมาเป็นสาย แล้วค่อยๆรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ ลมกระหน่ำหมุนตลบ ต้นไม้ขนาดใหญ่บนยอดเขาที่กลุ่มคนลึกลับยืนอยู่ลู่เป็นทางอย่างน่าสะพรึงกลัว กระหน่ำลงมา กระหน่ำลงมาเลยเว้ย ฝนยิ่งตกเท่าไหร่คอปเตอร์ของเราก็ยิ่งปลอดภัยเท่านั้น ชายรูปร่างผอมสูง ห่อไหล่ด้วยความหนาวเหน็บ ปากก็พึมพำออกมาไม่ขาดระยะ นาย นายฟังดูสิครับ เสียงเหมือนคอปเตอร์ของเรา เสียงละล่ำละลักของชายเล็กแกลน ทำให้หัวหน้าของคนดังกล่าวเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าซึ่งฉ่ำไปด้วยพายุฝนด้วยความตื่นเต้นสุดขีด เสียงปัดๆของโรเตอร์ที่ดังแทรกลงมาจากเสียงอึกทึกคลึกโครมของสายฝน ทำให้หัวหน้ากลุ่มคนลึกลับดังกล่าว ออกคำสั่งออกมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด เฮลิคอปเตอร์พี่เดืองมาแล้วเตรียมจุดไฟให้สัญญาณเครื่องลง กลุ่มคนลึกลับสี่คนวิ่งปราดออกจากใต้ต้นยาง ที่หมายก็คือลานกว้างเบื้องหน้าซึ่งถูกทางเตรียมเอาไว้สำหรับเป็น chopper pad หรือลานจอดเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อยแล้ว เสียงโรเตอร์เฮลิคอปเตอร์ตัดอากาศผ่านพายุฝนดังปัดๆอยู่เหนือศีรษะ แต่ทว่าความมืดและสายฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง ทำให้มองไม่เห็นเฮลิคอปเตอร์ลึกลับเครื่องนั้นแต่อย่างใด กลุ่มคนทั้งสี่ เมื่อวิ่งฝ่าฝนออกไปถึงลานกว้าง ก็ผละออกจากกันไปหยุดยืนห่างกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่า และเมื่อแน่ใจว่า ระยะไม่ผิดพลาดแน่นอนแล้ว ทั้งสี่คนก็หยิบซีโฟแท่งยาวเกือบหนึ่งศอกออกจากกระเป๋าหลังด้วยท่าทางลุกหลีลุกลน ต่อจากนั้น ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนก็ใช้ไลเตอร์ จุดแท่งซีโฟภายในเสื้อกันฝน แล้วปักแท่งซีโฟ ซึ่งขณะนี้ติดไฟเขียวปัดเอาไว้ในกระบอกไม้ไผ่เล็กๆซึ่งได้ตระเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วทั้งสี่ด้าน น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพราะทั้งลมและฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตานั้น เจ้าแท่งซีโฟทั้งสี่ก็ยังติดไฟส่งประกายฟู่สีเขียวสุกใสสว่างไสวไปทั่วบริเวณ และยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ไฟจากแท่งดังกล่าวนั้นก็ยิ่งสว่างขึ้นกว่าเดิมจนสังเกตเห็นได้ชัดในระยะไกลๆพอจุดไฟเสร็จ ชายฉกรรจ์ลึกลับทั้งสี่คนก็วิ่งกลับเข้ามารวมกลุ่มกับพรรคพวกด้วยท่าทางรีบร้อน เสียงปัดปัด ดังบนเบียนอยู่เหนือยอดเขา ชั่วอึดใจ ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนก็มองเห็นลำตัวอันเทอะทะของเฮลิคอปเตอร์ ค่อยๆโรยตัวลงมาจากความมืดมิดของสายฝนอย่างช้าๆที่หมายลงผืนของมันก็คือแสงไฟจากซีโฟทั้งสี่แท่งนั้น ทำไมไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของมันละนาย ได้ยินแต่เสียงใบพัดตัดอากาศดังปัดๆเท่านั้น ชายฉกรรจ์คนหนึ่งเอ่ยถามชายผอมสูงขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ ไอ้โง่ มันมีท่อเก็บเสียงโบย ถ้ามันไม่แน่จริงมันไม่หลวงคองูเห่าบินหลบเรดาร์เข้ามาถึงที่นี่ได้หรอกวะ หัวหน้ากลุ่มคนลึกลับ ด่าลูกน้องออกมาดังๆ พร้อมกับจ้องสายตามองไปที่เฮลิคอปเตอร์ลึกลับไม่ปรากฏสัญชาติที่กำลังลงผืนเขม็ง ฐานสกีของเฮลิคอปเตอร์สัมผัสผืนภายในกรอบของกองไฟทั้งสี่ พร้อมๆกับที่ประตูห้องโดยสารถูกเลื่อนออกจนกว้าง กล่องกระดาษแบนๆยาวหนึ่งเมตรกว้างหนึ่งศอก ถูกโยนลงมาก่อน แล้วอึดใจต่อมา ร่างของชายฉกรรจ์สวมเครื่องแต่งกายกลมกลืนกับความมืด กระโดดตามลงมาโดยท่าทางรีบร้อน เฮลิคอปเตอร์ลึกลับ ดึงตัวเองขึ้นจากผืน ทั้งๆที่ยังไม่ได้ปิดประตูห้องโดยสาร ชายฉกรรจ์ที่กระโดดลงมาจากเครื่อง วิ่งปลาดไปเตะซีโฟล้มลงกับผืน แล้วใช้รองเท้ากระทืบจนกระทั่งดับหมดทั้งสี่อัน แล้วต่อจากนั้นเขาก็ดึงปืนที่สะพายอยู่บนไหล่ลงมากระชับอยู่ในซอกแขน สายตากวาดไปรอบๆด้วยท่าทางระแวดระวัง ฝนและลมยังกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง การเคลื่อนไหวบนลานกว้างที่พอจะมองเห็นได้แต่ต้องอาศัยแสงไฟแลบเท่านั้น เฮ้ย ไปช่วยพี่เดืองหน่อยโว้ยพวกเรา หัวหน้าคนลึกลับที่ยืนอยู่ใต้ต้นยางออกคำสั่งห้วนๆ แล้ววิ่งนำหน้าออกไปก่อน กลุ่มสมุนก็เลยต้องกระโจนพรวดตามออกไปเป็นหาง ทั้งๆที่ไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าใดนัก เนื่องจากพายุฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างเป็นบ้าเป็นหลังนั้น พวกหรือหลบอยู่ที่ไหนวะ วะลงจากเครื่องตั้งนาน ชายคนที่ลงจากคอปเตอร์ตะโกนฝ่าสายฝนด้วยท่าทางฉุนเฉียว เมื่อมองเห็นกลุ่มคนลึกลับกลุ่มนั้น วิ่งเข้าไปช่วยกันแบกลังกระดาษกันวุ่นวายไปหมด ผมคุ้มกันพี่เดืองอยู่ข้างนอก ไม่แน่ใจกลัวจะเหมือนครั้งที่แล้วไปกันเถอะครับพี่ ชายฉกรรจ์ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มคนลึกลับดังกล่าว พูดกับชายฉกรรจ์คนที่ลงจากช็อปเปอร์ ซึ่งเพิ่งจะเปิดเผยเดี๋ยวนี้เองว่าชื่อเดืองด้วยท่าทางนอบน้อม ขอบใจชิด ครั้งที่แล้วเราพลาดต้องเสียคอปเตอร์เป็นหนึ่งเครื่องเพราะกำหนดการเดินทางของเรารั่วไหล แต่คราวนี้นักบินของเรามีแว่นตาอินฟราเรด บินกลางคืนมืดๆสบายมาก เดืองพูดพลางถือปืนวิ่งหลบฝนเข้าไปที่ใต้ต้นยาง โดยมีชิดหัวหน้ากลุ่มคนลึกลับวิ่งตามเข้าไปติดๆเที่ยวหนีอะไรพี่ เมื่อเข้ามาหลบฝนใต้ต้นยางซึ่งมีกิ่งไม้และใบหนาทึบพอที่จะบรรเทาจากสายฝนได้ ชิดก็เอ่ยปากถามด้วยความสอดรู้สอดเห็น หรือไม่มีหน้าที่ถามชิด เดืองสวนคำพูดออกมาด้วยน้ำเสียงห้วนๆลักษณะท่าทางมีความไม่พอใจจนสังเกตเห็นได้ชัด ชิดสีหน้าเจือนๆแต่ก็ไม่ได้ปิปากพูดอะไรออกมาอีก นอกจากหันไปบงการให้ลูกน้องของตัวเองแบกลังกระดาษอันหนักอึ้งนั้นเดินลงไปจากยอดเขาโดยเร็ว ฝนเริ่มเบาบางลง ลมหยุดบ้าคลั่งเป็นปิดถิง ในไม่ช้า ท้องฟ้าระยิบระยับไปด้วยแสงดาวที่พล่างพลายสุกใสสกาวไปหมดทั้งห้วงนภา ฝนหยุดสนิท แต่ความเฉอะแฉะก็เล่นเอากลุ่มคนที่แบกลังกระดาษหุ้มพลาสติกอันหนักอึ้ง ลื่นไถลตกลงมาจากสันเขาอันสูงชันนั้นหลายต่อหลายครั้ง แทบจะไม่มีการพูดจากันเลยตลอดระยะเวลาการเดินทาง จนกระทั่งสองชั่วโมงผ่านมา กลุ่มคนทั้งเจ็ดคนก็เคลื่อนที่ลงมาถึงตีนเขาเบื้องล่างด้วยความปลอดภัย รถจอดซุ่มอยู่ที่พุ่มไม้โน่น อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับพี่เดือง ชิดพูดพลางชี้มือให้เดืองดูพุ่มไม้ที่มองเห็นทึบๆอยู่เบื้องหน้า ด้วยคำพูดที่พยายามเอาอกเอาใจจนสังเกตเห็นได้ชัด เดืองพยักหน้า แต่ไม่พูด เสียงนกกลางคืนที่สะบัดปีกบินพลึบออกจากแนวแมกหมายบริเวณที่จอดรถ ทำให้เดืองชะงักกึก คิ้วขมวดย่น ปืนที่กระชับอยู่ในมือตวัดปากลำกล้องขึ้นเสมอแนวสะโพกด้วยความเคยชิน มีอะไรพี่ ชิด ซึ่งมองไม่เห็นความผิดปกติของนกกลางคืน แต่หันมาพบท่าทางอันลุกหลีลุกลนของเดืองเข้า ก็กระซิบถามขึ้นมาเบาๆไม่มีอะไรอ้วปวดท้อง ขอเวลาหน่อยบะ พวกหรือไปรออ้วที่รถก่อน ประเดี๋ยวจะตามไป ในขณะที่พูด เดืองก็ยกมือขึ้นกดท้อง ใบหน้าเยเกเหมือนกับจะย้ำให้เห็นจริงเห็นจัง ครับ ตามสบายพี่เดือง ผมจะไปรอที่รถโน่นก่อน ชิดพูด พร้อมกับคุมลูกน้องเดินเลี้ยวไปยังที่จอดรถ แต่ก็ยังไม่วายหันมาชำเลืองเดืองแวบหนึ่งด้วยความแคลงใจ แล้วก็ต้องยิ้มออกมา เมื่อเห็นเดืองฉากแวบเข้าไปถอดกางเกงนั่งยองๆอยู่ข้างทางนั่นเอง แต่ถ้าชิดหันมาอีกครั้ง หรือมีตาทิพย์พอที่จะมองเห็นเหตุการณ์ข้างหลังได้ ก็คงจะนึกแปลกใจอยู่คลามคลัน ที่คนซึ่งอ้างว่าปวดท้องและถอดกางเกงนั่งลงไปแล้ว กลับสวมกางเกงอย่างรีบร้อน พร้อมกับคลานเร็วจีเข้าไปแอบในป่าทึบอย่างลุกหลีลุกลน ชิดเดินแซงลูกน้องไปถึงที่ซ่อนรถก่อน นึกฉุนตะหงิดตะหงิด ที่ลูกน้องทั้งสองคนนั่งหลับคู่กันอย่างสุขาลมตอนหน้ารถบนที่นั่งของรถจี๊ปกลาง โดยมีหมวกทรงขอทานคลุมหน้าเอาไว้อย่างมิดชิด ไอ้เฮีย เสือกนอนหลับทั้งสองคน ลุกขึ้นเว้ยไอ้น้อยไอ้คง ในขณะที่สบถด่าออกมาโดยท่าทางฉุนเฉียว ชิดก็เอื้อมมือไปเคกบาลลูกน้องทั้งสองแรงๆคนละที บัดดลนั้นเอง ร่างของไอ้น้อยกับไอ้คงซึ่งนั่งหลับอยู่ดีๆ ก็ล้มตะแคงลงกระเบาะรถ หมวกทรงขอทานล่วงจากศีรษะ เผยให้เห็นเส้นผมบนหัวโดนกล้อนไปครึ่งหนึ่งอย่างถนัดชัดเจน เฮ้ยมึง มึงเป็นอะไรวะนี่ จบตอนที่หนึ่งแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ